อย่าชวนคุยเยอะเดี๋ยวนาน
มัน
เรา แล้วเขาก็บีบมะนาวไม่จบเนี่ยมึงคุยกับเขาเนี่ย บีบมะนาว10 นาทีแล้วเนี่ยที่บอกว่าทำอาหาร3 ชั่วโมงจริงไหม
จริงครับ
จริง
จริงเนี่ยครึ่งแล้วเพิ่งเริ่มน้ำจิ้ม
ที่บอกว่าถึง4 โมงบ้าไม่ถึงหรอกจริง
พี่ครับทำไมน้ำครกฟองอย่างเงี้ย
นานดีว่ะ
แม่งเอ้ย นานเหลือเกิน
เอาจริง นานชิบ ใครจะมาแม่งนานจริง
จริง อะไรเข้าปากกูวัน
คือนั่งนานจนแมงวันตอมแล้วคิดดู เหมือนมันแมงวันมันคิดว่าเราเน่าแล้วอ่ะ คือแมงวันก่อนเนี้ยไม่มี
นะ
ทาทองซาแล้วนี่คือนั่งนอนยาว อ้าว อ้าวอีกี้มันเป็นสกอยมันไปผู้บ่าผู้เป็นมันสเกิร์ต
แล้วมาเวสวยด้วย
คือไม่ต้องออกแรงอะไรแค่เต้นอย่างเดียว
inner ต้องได้ inner ต้องได้ สบายสบายเลยฟอยไม่ต้องเครียดไม่ต้องเข็นไปเรื่อยๆ แม่งเอ้ย
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าพลาดความสนุกอื่นๆของช่อง One Playground นะครับ เราไปคลิกได้เลยครับ ไปเลยครับ ไปสิ ไปสิครับ ไปจ้ะ